อยากจะเอาหัวใจ ไปได้ไหมตะวัน
คุณน้ำเชี่ยว
เสด็จมาถึงที่นี่ มีอะไรหรือพะยะค่ะ
คุณไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้กับฉันเลยนะ
ไม่ได้พะยะค่ะ หม่อมฉันถามจริงๆว่าทรงมีธุระอะไร ถ้าไม่มีอะไรสำคัญมาก หม่อมฉันคิดว่า ทรงออกไปจากบ้านนี้จะดีกว่า
ฉันอยากอธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ทรงรู้ไม่ใช่หรือพะยะค่ะ ว่ามันไม่เหมาะ ที่จะอยู่ตามลำพังกับหม่อมฉัน
วันนี้ ฉันอยู่ที่บ้านคุณตามลำพังตั้งหลายชั่วโมง คุณไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
นั่นเป็นเพราะว่า ตอนนั้นหม่อมฉันไม่รู้ ว่าทรงเป็นถึงองค์หญิง ไม่รู้ ว่าทรงสูงศักดิ์สักเพียงใด ไม่รู้ ว่าตัวเองมันต่ำต้อยแค่ไหน หม่อมฉันถึงได้ทำผิดพลาดไป ขอทรงอภัยด้วย พะยะค่ะ
คุณอย่าทำอย่างนี้นะคุณน้ำเชี่ยว เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอ ลุกขึ้นมาเถอะ ฉันบอกให้คุณลุกขึ้นมาไงลุกขึ้นมา
ตอนนี้หม่อมฉันรู้ตัวแล้ว ว่าเคยโง่เง่าแค่ไหน จะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม หม่อมฉันเกรงว่า จะทำไม่ได้ พะยะค่ะ
ทำได้สิ นี่เมื่อฉันยังเป็นนภัสสรคนเดิมสำหรับคุณ ฉันอยากให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ ลุกขึ้นมาเถอะคุณน้ำเชี่ยวฉันบอกให้คุณลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาได้ไหมอะ ถือว่าฉันขอร้องเลย คุณช่วยพูด เหมือนที่คุณเคยพูด ทำเหมือนที่คุณเคยทำ ที่ผ่านมาฉันมีความสุขมากที่มันเป็นอย่างนั้นนะ ฉันอยากให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิม ได้ไหม
ทรงรู้ดีไม่ใช่หรือพะยะค่ะ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทรงรู้ดีกว่าหม่อมฉันมาตลอด ไม่ใช่หรือ พะยะค่ะ
มีสิ่งเดียวที่ใจฉันกลัวคือพรุ่งนี้ไม่เจอหน้าเธอเหมือนเก่าหากไม่มีเธอ แล้วชีวิตฉันมีเพื่ออะไร อยากจะหยุดเวลาให้นานให้ความรักของเรามันคงเรื่อยไป เวลาที่มี จะเอ่ยคำนี้ให้หมดทั้งใจ อยากบอกว่ารักเธอว่ารักเธอให้มากที่สุดตอนนี้อยากใช้ทุกเวลาทุกวินาทีอยู่ข้างเธอให้นานเพื่อบอกว่ารักเธอว่ารักเธอจนเธ งวันต้องจากกัน ฉันจะจำภาพเธออยู่ ฝังในใจเก็บไว้ไม่เคยจะลืม อยากบอกว่ารักเธอว่ารักเธอให้มากที่สุดตอนนี้ อยากใช้ทุกเวลาทุกวินาทีอยู่ข้างเธอให้นานเพื่อบอกว่ารักเธอว่ารักเธอจนถึงวันต้องจากกันความรักของเรานั้นยังอยู่ ฉันจะเก็บเธอไว้ในใจ อย่างนี้
ฝ่าบาท
ขอบใจท่านทูตพิสิทธิ์มากนะ ที่ให้การช่วยเหลือเราในครั้งนี้
หม่อมฉันรู้สึกยินดีที่มีโอกาสถวายการรับใช้พระยาค่ะ ขอพระองค์ทรงประทับอยู่ที่นี่ด้วยความสบายพระทัย คนของหม่อมฉันที่นี่ทุกคนไว้ใจได้ คุณหมอนรงค์เองก็เป็นคุณหมอชาวไทยซึ่งมีความสนิทสนมกับหม่อมฉันเป็นอย่างดี หม่อมฉันขอรับรองว่าจะไม่มีใครแพร่งพรายข่าวนี้ออกไปภายนอกว่าพระองค์ประทับอยู่ที่นี่โดยเด็ดขาดเลย
ขอบใจมาก
พ่อแม่พี่น้องชาวสิครินที่รัก ข้าพเจ้าขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ การกระทำใดๆก็ตาม ที่เป็นการขัดขวางการเปลี่ยนแปลงของเรา จะถือว่าเป็นการกบฏ และจะต้องถูกลงโทษอย่างเฉียบขาด ข้าพเจ้าพลเอกสารทูลอิทธิเสนา หัวหน้าคณะปฏิวัติ ขอรับรองว่า จะเร่งสร้างความปกติสุขให้คืนกลับมาโดยเร็ว และจะทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาความมั่นคงถาวรแก่ประเทศเรา
ขออนุญาตครับท่าน ท่านนรการยังไม่ยอมปริปากอะไรเลยครับ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง ทำตัวเป็นพระเอก อยากใจตายคนเดียวหรือไงฮะ บอกมาว่าพาเจ้าวิษณุไปซ่อนตัวที่ไหนฮะ
ท่านได้ทุกอย่างแล้ว ทำไมไม่ปล่อยพระองค์ไป
จะให้ผมปล่อยศัตรูของแผ่นดินไปงั้นเหรอท่านนรการ อุตส่าห์เปิดโอกาสให้สร้างความดีความชอบแล้วจะบอกมาดีๆไหม ว่าเจ้าวิษณุอยู่ที่ไหน
ยังไงผมก็ไม่ ทำไม จะฆ่าผมเหรอ ถ้าผมไม่บอก
คิดว่าผมไม่กล้าหรือไง ท่านคิดเหรอ ว่าถ้าท่านไม่บอกแล้วผมจะหาตัวเจ้าวิษณุไม่เจอ ก็ได้ ในเมื่ออยากจะถูกจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ ว่าช่วยเจ้าวิษณุจนตัวเองยอมตาย ผมก็จะช่วยอุทิศให้ หัวเราะทำไม อย่ามาเล่นลูกไม้กับผมนะ
ผมแค่แปลกใจ แทนที่ท่านจะฆ่าผม ทำไมท่านไม่ขอให้ผมช่วยท่านล่ะ ในเมื่อผมพร้อมจะเป็นมุขมนตรีให้ฝ่ายท่าน คิดเหรอ ว่าเจ้าวงศาขึ้นครองอำนาจ แล้วทุกอย่างมันจะสงบเรียบร้อย ประชาชนจะยอมรับเหรอ
นี่ท่านหมายความว่า ท่านจะช่วยให้ประชาชนยอมรับการปฏิวัติหรืองั้นเหรอ
ใช่ เพื่อแลกกับการที่ท่าน ยอมปล่อยเจ้าพิษณุไป และเลิกติดตามหาพระองค์อีก